อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมจักรพัฒน์สมบัติเจริญเมืองนะครับ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับกรดเบสในชีวิตประจำวันนะครับ ในหัวข้อเรื่องแบตเตอรี่แบบกรดตะกั่วนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองที่เราใช้กันอยู่นะครับ ผมก็จะเน้นไปเกี่ยวกับ แบตเตอรี่รถยนต์แล้วกันนะ ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของรถยนต์ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากถ้าไม่มีแบตเตอรี่ ก็จะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติดได้ เครื่องยนต์ก็ไม่สามารถทำงานได้ครับผม ซึ่งแบตเตอรี่แบบกรดตะกั่วเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จใหม่ได้เป็นแบบที่เก่าที่สุดเลยนะครับผม ซึ่งมีอัตราพลังงานต่อน้ำหนักนะครับน้อย และอัตราส่วนพลังงานต่อปริมาณที่ต่ำนะครับผม แต่มีอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ค่อนข้างสูงนะครับผม ซึ่งกำลังที่สูงเนี่ยสามารถเอาไปใช้ฉุดให้เครื่องยนต์สามารถสตาร์ทติดได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็เลยใช้ในรถยนต์เป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งในแบตเตอรี่ชนิดกรดตะกั่วนี่นะครับผม จะมีสารละลายกรดซัลฟิวริกนะครับที่อยู่ในแบตเตอรี่ และทำหน้าที่เป็นตัวอิเล็กโทรไลต์นะครับผม ซึ่ง สารอิเล็กโทรไลต์เนี่ยก็คือสารที่สามารถแตกตัวออกมา เป็นไอออนได้นะครับผม ซึ่งไอออนก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากสมการเคมีนี้นะครับผม ติ้งจากสมการนะครับจะเห็นว่าสารละลายกรดซัลฟิวริกเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันว่ากรดกำมะถันนะครับ จะสามารถแตกตัวออกได้เป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะครับผม หรือว่าก็คือไฮโดรเนียมไอออนกับ เอส โอ สี่ สองลบครับผม ในแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะครับจำนวนหกเซลล์ด้วยกันมาเรียงติดกันแบบอนุกรมนะครับผม ซึ่งแต่ละเซลล์เนี่ยนะครับจะมีศักย์ไฟฟ้าที่สองโวลต์ครับผม และเมื่อรวมแล้วจะได้เป็น สิบสอง โวลต์ในแบตเตอรี่รถยนต์ครับผม แบตเตอรี่ที่แกะกล่องออกมาใหม่นะครับ จะต้องได้รับการใส่กรดซัลฟิวริกลงไปก่อนนะครับ เพื่อจะทำให้มันสามารถใช้งานได้ในครั้งแรก และเมื่อใช้งานต่อๆไปนะครับผม เราก็ไม่ต้องเติมกรดซัลฟิวริกแล้วครับ แต่ว่าเราจะต้องคอยเติมน้ำกลั่นลงไปในแบตเตอรี่ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีการสูญเสียน้ำจากความร้อนในห้องเครื่องยนต์นะครับผม หากไม่มีการเติมน้ำเพื่อรักษาระดับไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้แบตลูกนั้นเสียไปเลยก็ได้ครับผม หลักการทำงานของแบตเตอรี่ชนิดนี้นะครับก็คือ กรดกำมะถันเนี่ยที่เป็นตัวอิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะแตกตัวออกเป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะครับผม จากนั้นอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ไปสู่อาโนดนะครับ ซึ่งทำจากตะกั่วบริสุทธิ์ และอิเล็กตรอนก็จะไหลเข้าวงจรไฟฟ้าที่ข้างนอกแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราใช้ได้ จากนั้นอิเล็กตรอนก็จะไหลเข้าสู่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ซึ่งทำจากส่วนผสมของตะกั่วและตะกั่วเปอร์ออกไซด์นะครับผม แล้วก็จะทำงานหมุนเวียนไปเช่นนี้เรื่อยๆครับในรถยนต์เนี่ยก็จะมีเครื่องปั่นไฟฟ้า กลับเข้าแบตเตอรี่ หรือที่เรียกว่าไดชาร์จนะครับผมทำหน้าที่ปั่นไฟฟ้ากลับเข้าสู่แบตเตอรี่ เพื่อไม่ให้ไฟฟ้าในแบตเตอรี่หมดลงครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ